หม้อหุงข้าวชาร์ปคอมพิวเตอร์ไรซ์โปรแกรมตุ๋นสกัดให้น้ำซุปรสชาติเข้มข้นคงคุณค่าสารอาหาร
โอ้โห มาค่ะ พบกันช่วงนี้นะคะ มาแล้วกับเมนูอาหารอร่อยๆ ซึ่งเหมาะกับไลฟ์สไตล์ Modern Living นะคะ เห็นหน้าเชฟฝ้ายฟูอยู่กับเดียเนี่ยนะ ความอร่อยมาเคาะประตูถึงบ้านแล้วค่ะ ว่าแต่ว่าวันนี้จะเอาเมนูอะไรมาเคาะประตูคะ
เมนูวันนี้นะคะจะเอาใจคอ Japanese Food Lover ค่ะ กับเมนูหมูชาชูค่ะวันนี้นะคะเราจะทำด้วยหม้อหุงข้าวอุ่นทิพย์คอมพิวเตอร์ไรซ์เครื่องนี้ค่ะ
หม้อหุงข้าวเนี่ยทำได้แม้กระทั่งหมูชาชูเหรอ
ได้ค่ะ อาหารญี่ปุ่นก็ทำได้ง่ายๆค่ะพี่เดีย
อ๋อเหรออ่ะงั้นลุยเลยไหมคะ
ได้เลยค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะคะ แน่นอนค่ะส่วนผสมของเราหมูชาชูก็จะใช้เป็นหมูสามชั้นนะคะ แล้วก็จะมีกระเทียมค่ะ มีเหล้าจีน มีโชยุนะคะ หรือว่าซีอิ๊วญี่ปุ่น มีต้นหอมญี่ปุ่นค่ะ มีน้ำตาลทราย แล้วก็จะมีเกลือป่น และก็มีหอมหัวใหญ่ค่ะ ง่ายมากเลยพี่เดียนำส่วนผสมทุกอย่างใส่ลงไปในหม้อหุงข้าว
ค่ะ
เทน้ำไปที่สเกลโจ๊กขีดระดับที่ 2 นะคะ เสร็จแล้วเราก็กดปุ่ม slow cook หรือว่าโปรแกรมตุ๋นได้เลยค่ะ
ชีวิตเนี่ยนะคะมันง่ายเพียงแค่สัมผัสปุ่มเดียวเท่านั้นเองค่ะ ก็สามารถทำได้หลากหลายเมนูเลยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยสามารถปรับเพิ่มหรือว่าลดเวลาได้ด้วย และคนที่ไม่มีพื้นฐานการทำอาหารเลยอย่างพี่เนี่ยนะ ก็ยังสามารถใช้หม้อหุงข้าวคอมพิวเตอร์ไรซ์ใบนี้ได้สบายมากค่ะทำได้หลายเมนูสุด
และเคล็ดลับในวันนี้นะคะ ก็คือเคล็ดลับการเลือกหมูสามชั้นค่ะ ง่ายๆเลยก็คือวิธีการเลือกเนี่ยไม่ต่างกับการเลือกเนื้อหมูทั่วๆไปนะคะ แต่มีข้อต่างอยู่นิดหน่อยก็คือ ตรงที่ชั้นของมันหมูควรจะบางและเป็นมันวาว และที่สำคัญระหว่างชั้นของเนื้อหมูสามชั้นต้องไม่มีพังผืดค่ะ ซึ่งในหมูสามชั้นนะคะ ก็ควรจะมีเนื้อหมูที่เป็นส่วนของเนื้อเยอะๆค่ะ เสร็จแล้วพี่เดียเรามาดูกันดีกว่า
ๆ โอ้โห
อืม
เหมือนที่ร้านอาหารญี่ปุ่นเลยนะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าอย่างนี้นะเรากินได้หลายมื้อเลยค่ะหลายวันเลยพี่เดียเผลอๆนี่เป็นสัปดาห์เลยนะคะเนี่ย
ดังทั้งหมู่บ้านแบ่งกันค่ะ
ทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ และพี่เดียสังเกตนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยน้ำซุปของเราเนี่ยเข้มข้นแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราใช้โปรแกรมตุ๋นและการที่เราตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ อืม
ก็จะทำให้น้ำซุปของเราเนี่ย
ยิ่งเข้มข้น
ยิ่งเข้มข้นใช่รสชาติก็จะยิ่งอร่อยค่ะพี่เดีย
อืม ฝ้ายดูซะก่อน นี่จริง ๆ เรามาแบบเปิดร้านอาหารกันหน้าบ้านมะ
ได้เลยแน่นอนลูกค้าติดตรึมค่ะพี่เดีย
แน่นอน นอกจากอาหารอร่อย Presentation อาหารสวยและแม่ค้ายังสวยอีกต่างหากนะคะ
อ่ะถูกต้องค่ะถูกใจที่สุด
ชอบก็แค่นี้แหละ แต่ทีนี้พี่เป็นห่วงอย่างหนึ่งค่ะ เมนูนี้มันมากเลยนะ และยังไงอะเราจะทำความสะอาดอะไรยากไหมอะไม่ต้องแบบแช่ต้องใช้ขัด
ไม่ต้องห่วงเลยค่ะพี่เดีย เครื่องนี้นะคะ นอกจากจะใช้งานง่ายนะคะ ยังทำความสะอาดง่ายด้วยค่ะ เพราะว่าฝาชั้นในนะคะและช่องระบายไอน้ำเนี่ยสามารถถอดมาทำความสะอาดได้ง่าย ๆ เห็นไหมคะ ทั้งง่ายทั้งสะดวกแบบนี้นะคะเหมาะกับชีวิต Modern Living แบบพวกเราจริง ๆ ค่ะ
จะบอกว่าพี่นี่อยู่คอนโดใช่ไหมคะ แล้วก็พื้นที่เนี่ยก็ไม่ได้มากเหมือนบ้านที่มีบริเวณ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่มีหม้อหุงข้าวอุ่นทิพย์คอมพิวเตอร์ไรซ์อันเดียวนี่อยู่เลยนะ ได้หลายเมนูเลยค่ะ บางทีแบบจะหุงข้าวก็ได้จะทำข้าวต้มทำโจ๊กตุ๋นไข่อะไรให้ลูกก็ได้ง่ายมากเลย
อืมดีแบบนี้นะคะ ต้องมีติดบ้านไว้แล้วนะคะ
เช่นเคยนะคะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูเมนูต่างๆ ได้ที่ www.thaicity.co.th ค่ะ
และถ้าคุณผู้ชมสนใจงาน DIY การทำอาหารฟิวชั่น การตกแต่งอาหารบนจาน หรืออยากจะพูดคุยกับฝ้ายในบล็อกนะคะ ก็สามารถเข้าไปได้ค่ะ ที่ www.sharpvclub.com ค่ะ ตอนนี้ถึงเวลาชิมแล้ว
ลุยเลยค่ะ
ของโปรดฝ้ายเลยนะคะเนี่ยพี่เดีย
อ่ะงั้นพี่ให้ฝ้ายก่อนเลย